สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ถ่ายรูปอาหารก่อนเลยนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะพ่อ
โรงแรมศาลาจังหวัดอยุธยาครับ
เป็นโรงแรมดัง เนาะได้ยินมาว่าโรงแรมเนี้ย ดังดังพอๆกับโรตีสายไหมประจำจังหวัดอยุธยาไปแล้ว ก็เหมือนเป็นโรงแรมดังประจำจังหวัดอยุธยานะคะ เพราะว่าเขาจะประดับประดาไปด้วยเนี่ยค่ะอิฐ อิฐอย่างเงี้ยเหมือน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 สมัยกรุงศรีอยุธยาอย่างเงี้ยค่ะอ่าวันนี้ไม่ได้จะมารีวิวห้องพักอย่างเดียวพ่อมีประโยชน์ค่ะมีประโยชน์จะมาให้เราสั่งอาหารขึ้นมาทานบนห้องพักนะคะวันนี้เรามาอยุธยาเพื่อตั้งใจที่จะมาทำบุญทำบุญซึ่งเป็นสิ่งที่เราตั้งใจมานานแล้วเนี่ยเราอยากมา
ทำบุญไถ่ชีวิต
ไถ่ชีวิตโคนะคะไถ่ชีวิตโค ไถ่ชีวิตโคกระบืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เราเลือกในใจไว้แล้วว่าจะไถ่ชีวิตโคเนาะเดี๋ยวเราจะไปที่ลุงรถฟาร์มนะคะจังหวัดอยุธยาซึ่งอยู่ที่หัวลอค่ะอยู่แถวแถวตลาดหัวลอนะคะ ก็เดี๋ยวถ้าถ้ามีโอกาสได้สะดวกมืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะถ่ายถ่ายให้ดูเนาะตอนนั้นค่ะถ่ายชีวิตโคกระบือตัววัวนะคะวัวตัวละ สองหมื่นแปดพัน ส่วนกระบือเนี่ยตัวละ สามหมื่น เราตั้งใจแล้วว่าจะถ่ายโคนะคะหนึ่งตัวเราตั้งใจมาหลายปีมากว่าวันหนึ่งถ้าเรามีโอกาสมีกำลังพอที่จะทำได้เราก็จะทำและเนี่ยเป็นช่วงสิ้นปีเนี่ยค่ะถือว่าได้ทำบุญปีใหม่นะคะอ่ะเราตั้งใจมาทำบุญนะคะเราก็เลย มาเที่ยวเนาะซึ่งก็ช่วงนี้ช่วงโควิดเที่ยวได้รัฐบาลประกาศแล้วเที่ยวได้ดูแลตัวเองค่ะดูแลตัวเองเราจะไม่ไปไหนเลยเป็นไปไม่ได้ความอยากเที่ยวมันก็ต้องอยากเที่ยว
ใช่ เราดูจากสื่อหลายๆอย่างแล้วก็คือดูแลตัวเองครับใส่แมสล้างมือบ่อย
ค่ะ ค่ะบางทีมันมันจำเป็นอะอยู่บ้านคนที่ดูแลตัวเองอยู่บ้านดีที่สุดอ่ะดีที่สุดแล้วก็ต้องใส่แมสด้วยเจลมือล้างมือด้วยแต่บางครั้งมันก็ต้องออกไปข้างนอกบ้างทีนี้วิอยากจะมาแนะนำค่ะว่าถ้าคุณไปพักที่ไหนโรงแรมไหนซึ่งเป็นสถานการณ์แบบเนี้ยโควิดเนี่ย อาหารบุฟเฟ่เช้าเนี่ยเขา เขาเป็นไงพ่อจัดระยะห่างให้เราอยู่แล้ว
ๆใช่
ใครอยากไปทานได้เลยวิวแม่น้ำสวยงามมากค่ะที่นี่ศาลาอยุธยาแต่วันนี้วิเอาลูกมาด้วยก็เป็นไงคะเราเอาลูกมาด้วยเราจะบอกว่าทุกครั้งที่เราไปเที่ยวเนี่ย ลูกไม่เคยได้ร้องขอที่จะอยากไปเที่ยว แต่เวลาเราพาเขามาทีไรเนี่ยเขาก็สนุกนะคะ ใช่ไหมพ่อเขาเขาสนุกกับเราทุกครั้งแหละทีนี้ก็คือว่า
ใช่
เราห่วงลูกเราเนาะทางที่ดีเนี่ยใครจะไม่ไปกินแบบเว้นระยะห่างก็ได้จะบอกว่าเรามาโรงแรมเนี่ยเราร้องขอเขาได้เราโทรถามเขาได้จัดอาหารมาให้ที่ห้องได้ไหมคะได้ไหมครับ แค่นั้นค่ะทางโรงแรมเขายินดีบริการเราอยู่แล้วแต่อาจจะก็ก็รอฟังดูได้คือได้ไม่ได้คือไม่ได้นะคะวิจะแนะนำว่าให้ขอค่ะว่าขึ้นมาส่งเราแบบนี้ได้ไหม ค่ะ ลูกไม่ได้ร้องขอที่จะมาเที่ยวกับเรา ถ้าเขาเป็นอะไรไปเนี่ยเราจะรู้สึกผิดมากใช่ไหมพ่อ
ใช่ครับ
อ่าเพราะเพราะฉะนั้นถ้าใครแบบ save ตัวเองให้ได้มากที่สุดเท่าไหร่ก็ยิ่งดีนะคะ เพราะฉะนั้นโทรลงไปเลยค่ะ กดศูนย์ส่วนใหญ่เนาะเบอร์โทรในห้องพักเนี่ยจะกดศูนย์ก็จะต่อต่อสายไปถึงที่ล็อบบี้นะคะที่ ที่แผนกประชาสัมพันธ์นะคะเออค่ะเขาก็จะโอนไปที่ห้องอาหารบอกเราได้ค่ะว่าเอาอาหารมาส่งได้ไหมค่ะแล้วก็นี่ค่ะนะคะดูห้องพักไปในตัวศาลาอยุธยาค่ะมีอ่างอาบน้ำซึ่งใหญ่มากเมื่อคืนเด็กๆก็เล่นกันนี่นะคะเป็นเตียงเสริมที่ขอมา
แล้วขอนะ
เห็นไหมคะเด็กๆก็ตื่นสายกันนะคะวันนี้อืมราคา สามพันห้าร้อย บาทค่ะห้องนี้ เป็นห้องเริ่มต้นเนาะก็คือห้องเริ่มต้นไทยเริ่มต้นของที่เนี่ยก็จะกว้างเลยมาปุ๊บกว้างสี่สิบตารางเมตรแล้วก็มีอ่างอาบน้ำเลยแล้วก็ไทยใหญ่ๆกว่านี้ก็จะแพงกว่านี้ขึ้นไปอีกแล้วก็ขนาดกว้างขึ้นนะคะอาจจะมีอีกหนึ่งห้องนอนสองห้องนอนก็ว่ากันไป นะคะประโยชน์ของวันนี้ที่เน้นๆเลยก็อยากจะมาบอกนี่แหละค่ะแล้วก็จะมาขอบคุณโรงแรมศาลาอยุธยานะคะที่ดูแลเราอย่างดีมากโทรไปปุ๊บก็โอเคได้ค่ะได้ค่ะ อืมเนี่ยค่ะแล้วอาหารที่จัดให้มาก็คือมีเป็นขาโต๊ะตั้งให้เราเนาะ ประทับใจมากเลย
เสียดายวันนี้ไม่ได้วิวแม่น้
ค่ะเสียดายที่ไม่ได้นอนห้องวิวแม่น้ำซึ่งซึ่งห้องวิวแม่น้ำก็ไม่ได้แพงไปจากนี้สักเท่าไหร่เพราะแพงแพงไปกว่านี้เป็นแค่หลักร้อยค่ะ
ำอืม
อ่าใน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 ขนาดที่ห้องห้องขนาดเท่ากันนี้นะคะคะไม่ใช่ห้องกว้างเนี่ยห้องขนาดเท่านี้แต่วิวแม่น้ำอ่ะแพงมากกว่าเป็นหลักร้อยอืมค่ะ มีอะไรอีกไหม <laughs> แล้วก็แอร์ใช่ห้องกว้างแอร์เย็นน้ำแรงดี
ก็ห้องก็กว้างดีเนาะ
น้ำอุ่นน้ำร้อนปรับได้ดั่งใจ
และหน้าโรงแรมหน้าโรงแรมแม่เรื่องจอดรถ
ค่ะ อ๋อ
อ่า
อ่ะเรื่องจอดรถก็คือที่จอดรถเขาเขาเขาข้างหน้าเนี่ย
ใช่ จะเห็นว่ามันนิดเดียวแต่ที่จริงเขามีที่เขามีที่จอดให้
อาจจะน้อย ค่ะเขามีที่จอดมีบริการเอารถไปจอดให้ค่ะก็เดี๋ยวเขาเอาไปจอดให้เรา
ใช่ มาไม่ต้องตกใจนะครับว่าอุ๊ย
ค่ะ ไม่มีที่จอดรถไม่เอามีค่ะเขามีเขามีเยอะแยะค่ะเขามีที่ของเขา
ที่จอดรถเต็มใช่ มี
อืม
อันนี้เป็นครั้งแรกเนาะที่เรามาที่โรงแรมนี้
ที่เรามาที่นี่ไงอืม โอเค ไม่มีอะไรแล้วนะคะก็
เดี๋ยวเวลาไปทำบุญเนาะจะถ้ามีโอกาสจะถ่ายให้ดู
ถ้า ใช่จะถ่ายให้ดูค่ะก็ถ้าใครอยากเที่ยวนะคะอยากเที่ยวหรือมีความจำเป็น
ใช่
ต้องมาธุระหรืออะไรอย่างนี้ก็โรงแรมนี้นะคะอาหารเสิร์ฟให้ที่ห้องพักถ้าถ้าแบบ save ตัวเองมากๆนะคะเขาบริการให้ค่ะก็แนะนำโรงแรมอื่นก็ถ้าไปโรงแรมอื่นก็โทรถามค่ะอย่างที่วิบอกเราร้องขอได้ค่ะอย่าเกรงใจอย่าใช้คำว่าเกรงใจเพราะว่าจริงๆแล้วทุกทุกโรงแรมเขายินดีบริการเรา
ใช่
ค่ะลองลองถามเขาดูสักนิดนึงนะคะ โอเค <laughs> กินไหมลองกินให้ดูไหม <laughs> เออ
<laughs> เดี๋ยวจะปลุกเดี๋ยวจะปลุกลูกๆกิน
อร่อยไหมเนี่ยค่ะวิก็เลือกอะไรข้าวไข่เจียวข้าวมันไก่ เนี่ยค่ะ
ก็มีสลัด
ใช่เขายกขึ้นมาให้เราทั้งหมดเลย
อาจจะอาจจะไม่เยอะเท่าทานข้างล่าง
อ่าถ้าทานข้างล่างมันจะเป็นบุฟเฟ่ต์เราก็จะทานได้เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอ้แต่แค่นี้ก็อิ่มแล้วเนาะ
ใช่ โอเคนะครับ
ค่ะ อ่ะตอนนี้ขอตัวกินข้าวก่อนนะคะ ถ้าใครเป็นแฟนคลับอยู่แถวนี้
ใช่อยุธยา
ค่ะเจอกันทักทายได้นะคะเมื่อคืนไปเดินตลาดหน้าองค์การก็มี
นะทุกคนจำได้
พี่ค่ะเออแล้วก็อ่าซื้อยำปลาดุกฟูมาอร่อยมากนะคะถ้าดูอยู่ค่ะอร่อยมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ <laughs>
<laughs> สวัสดีครับ